ขอบพระคุณ กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มายืนอยู่ตรงนี้ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับ ผมเกิดมาในครอบครัวที่ที่บ้านเป็น ข้าราชการ เราสนิทกันมากครับคุณพ่อเป็นผู้พิพากษา คุณแม่เป็นพยาบาล เราภูมิใจมาก ในการเป็นลูกข้าราชการ เราเดินทางด้วยกันไปตลอด ตั้งแต่เชียงใหม่ ผมอู้เมืองได้นะครับ <laughs> เชียงราย เราลงใต้ไปพังงา เรากลับขึ้นมาระยอง เรามาที่ชลบุรี นนทบุรีแล้วก็เข้ากรุงเทพ ทุกคนพยายามถามผมว่า ผมเป็นคนจังหวัดอะไร ตอบไม่ได้ครับเพราะอยู่มาหมดทุกที่แล้ว ขอตอบอย่างเดียวว่าเป็นคนไทยครับ พ่อแม่มักจะสอนผมเสมอว่า เราโชคดี ที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเพราะสำหรับประเทศไทยทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ผมขอใช้โอกาสนี้เล่าเรื่องราวตัวเองสั้นๆนะครับ ให้ทุกๆคนได้รู้จักตัวตนผมนะครับ รูปนี้รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ปี 2551 ผมเข้าบรรจุเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมหิดล ทางด้านการบริหาร ผมเริ่มชีวิตการบริหารด้วยการเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัย ดูแลเกี่ยวกับด้านของวิจัยที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ดูแลเรื่องการต่างประเทศ ดูแลเรื่องบัณฑิตศึกษา ดูแลเรื่องสื่อสารองค์กร ซึ่งก็ไม่คิดว่าคนคนหนึ่งจะต้องดูแลเยอะขนาดนี้นะฮะ ในขณะเดียวกัน ผมก็ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการเทคโนโลยีและ นวัตกรรม ของมหาวิทยาลัยมหิดล ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ Startup Spin-off การเชื่อมโยง SME เข้ากับภาคอุตสาหกรรม เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาทั้งในประเทศและต่างประเทศ การทำ Incubator Accelerator ต่างๆ รวมถึงการ Initiate ให้เกิด Holding Company ของมหาวิทยาลัยของประเทศไทยครับ ตำแหน่งสุดท้ายที่ผมอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและดูด้านการวิจัยของมหาวิทยาลัยทั้งหมดมหิดลทั้งหมด และเป็นศาสตราจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับ ทีนี้มาถึงรูปนี้แล้วนะฮะ <laughs> สำหรับชีวิตการทำงานวิจัยของผมสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือเราได้สร้างอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อสมอง เข้ากับคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยเหลือคนพิการที่พิการตั้งแต่ต้นคอลงมาไม่สามารถขยับตัวได้ขั้นรุนแรง ด้วยฝีมือคนไทยของเราครับ เพื่อให้คนพิการกลับมามีความหวัง ได้ใช้ชีวิตกับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งดูทีวีได้ทานข้าวได้เองขับรถวีลแชร์ได้และสามารถพูดคุยกับลูกหลานของเขาได้ครับ และเพื่อช่วยเหลือคนได้มากขึ้น ผมตั้งคำถามกับตัวเองตลอดว่าวันนี้ เราอยากช่วยคนพิการ คนพิการมีมากนะครับ4 ล้านคนในประเทศไทย ยากมากที่เราจะสามารถทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ เราเริ่มหันมามองว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาพิการ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราไปหาสาเหตุและพบว่าส่วนมากเกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนน เราเริ่มนำเครื่องมือของเราที่มันดูยุ่งยาก กลับกลายเป็นง่ายขึ้นมาใช้ในการตรวจจับหลับใน ในการวัดคลื่นไฟฟ้าสมอง เวลาคนเราง่วง สัญญาณไฟฟ้าสมองจะเปลี่ยนไปถ้าเรา detect ตรงนี้ใน real time เราสามารถช่วยชีวิตคนได้นับล้านนะครับ เราทำ startup company กับเรื่องนี้เราตั้งชื่อมันว่า Alert นะ โดยที่เราตั้งความหวังไว้ว่า เราจะขายของสิ่งนี้ให้กับบริษัทโลจิสติก แต่ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะนำเงินที่ได้ มาช่วยเหลือคนพิการและทำวิจัยอย่างต่อเนื่องครับ เราไม่หยุดแค่นั้นนะครับ เพราะเราเป็นนักวิจัยครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราเริ่มไปต่อ เราเข้าร่วมการแข่งขันที่เรียกว่า ไซบอร์กโอลิมปิก หรือไซบาทอนในปี 2016 ที่จัดขึ้นครั้งแรกของโลกที่เมืองซูริก จัดเพื่อผู้พิการ ต่อมา มีไม่กี่ทีมที่สามารถเข้าไปสู่รอบสุดท้ายได้ เราเป็นหนึ่งในทีม ที่ได้รับคัดเลือกเข้าไปแข่งขันในครั้งนี้ นะครับ ถึงแม้ในครั้งนั้น เราจะไม่ได้เหรียญอะไรติดมือมาก็ตาม แต่สิ่งที่เราได้คือความรู้ เพื่อน และกำลังใจที่เราจะทำต่อไปข้างหน้าครับ ผมขอกลับไปในรูปเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านจะเห็นว่า มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง อยู่ในรูปมุมซ้ายมือ ของรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ น้องโชค วันนี้กลับมา ให้กำลังใจผมอีกครั้งหนึ่งนะครับตบมือให้น้องโชคนะครับ ฮีโร่โอลิมปิก ของพวกเรา ผมเจอกับเขาเมื่อ10 ปีที่แล้ว โชคประสบอุบัติเหตุ แล้วก็หลังไปกระแทกกับฟุตบาทนะฮะ โชคเดินไม่ได้ ตอนนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยการเลือกตั้งโมฆะผมกลับไปเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย และเราพยายามที่จะทำเครื่องมือเครื่องหนึ่งที่กระตุ้นไฟฟ้าอ่อนๆไปบริเวณขาเพื่อให้เขาสามารถเคลื่อนไหวได้ กลายเป็นว่า เขามาให้กำลังใจผมไม่ใช่ผมให้กำลังใจเขา สิ่งที่เขาพูดมายังแว่วในหูตลอดว่าอาจารย์ครับ ล้มเหลวไม่มีปัญหาแต่ขอให้อาจารย์ทำผมอยากให้เพื่อนผมเห็นว่าในประเทศนี้อย่างน้อยก็มีคนไทยกำลังทำเพื่อเขาครับ ทุกคนครับ4 ปีต่อมา เราเข้าร่วมการแข่งขันแบบเดียวกัน ในปี 2020 และครั้งนี้ปาฏิหาริย์มีจริง เราเข้ารอบ4 ทีมสุดท้าย และสุดท้าย เราได้เหรียญเงินครับ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตอันใกล้ต้องมีเด็กไทยได้เหรียญทองจากการแข่งขันครั้งนี้แน่นอนครับ เรื่องราวของผมคือเรื่องราวของหนึ่งในตัวอย่าง ของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่วันนี้เราคิดเสมอว่าสำหรับคนไทยทุกอย่างเป็นไปได้แค่ขออย่างเดียวขอโอกาสและแรงสนับสนุนอย่างเขาให้เขาอย่างเต็มที่ครับ ในทุกภาวะวิกฤต ที่มีปัญหาจะมีคนไทยอาสามาช่วยประเทศไทยเสมอ ภาพนี้คือภาพปี 2540 ในวิกฤตต้มยำกุ้ง ทุกคนหมดหวัง อยู่ในความซึมเศร้า หลายบริษัทล้มละลาย มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ตั้งพรรค ชื่อว่าพรรคไทยรักไทย และสามารถปลดวิกฤตครั้งนี้ให้กับประเทศไทยได้ครับ ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นจะไม่ได้รับความ ยุติธรรมมากนักก็ตาม แต่ไม่มีปัญหาครับ สิ่งที่ ประเทศไทย กำลังจะเดินไปข้างหน้าเราสามารถทำต่อได้ครับ ในปี 2568 ซึ่งก็คือปีนี้ ปัญหาเดิมๆกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เศรษฐกิจตกต่ำ แต่ครั้งนี้ยิ่งกว่าครั้งที่แล้วนะฮะ ผมวิเคราะห์นิดนึง ครั้งที่แล้วเป็นแค่เศรษฐกิจตกต่ำของประเทศไทย แต่ทั่วโลกยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ครั้งนี้เศรษฐกิจตกต่ำของเราด้วย geopolitics เกิดขึ้น Tech disruption เกิดขึ้น ตรงนี้น่ากลัวมากนะฮะ เราเรียกว่า geoeconomics ปัญหา climate change ปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ เกิดขึ้นมาพร้อมกัน นายกรัฐมนตรีของเราพยายามสู้กับเรื่องนี้มาตลอดเวลา ตั้งแต่ท่านนายกทักษิณ นายกสมัคร นายกสมชาย นายกยิ่งลักษณ์ นายกเศรษฐา และนายกแพทองธาร ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาที่แก้ง่ายๆนะฮะ ปัญหานี้ต้องการพื้นฐานที่จะมาเริ่มแก้ปัญหาไปด้วยกัน แต่การที่เราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีปีละครั้ง เราทำได้ขนาดนี้ ก็ต้องชื่นชมท่านนายกนะครับ ตบมือครับ ปัจจุบันประเทศไทยเรายังโชคดีนะฮะ ถ้าทุกคนคิดตามผมนะฮะ เราอาจจะนึกว่าเราไม่มีทางแล้วแหละที่ประเทศไทยจะกลับมาได้ โชคดี ผมใช้รูปนี้ชื่อว่าแยกแห่งความหวัง วันนี้ถ้าเรายังทำเหมือนเดิม แบบเดิม การเมืองแบบเดิม เราก็จะเลี้ยวไปด้านซ้าย เจอกับความมืดมิด แต่วันนี้ถ้าเราเริ่มใหม่ ปรับโครงสร้างใหม่ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ปรับโครงสร้างเทคโนโลยี บวกกับความคิดสร้างสรรค์ของความเป็นคนไทย ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ทุกท่านครับ ผมยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ อาสาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย พร้อมจะนำประเทศไทยหลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับทีนี้สิ่งที่หลายคนอยากจะรู้ก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะนะผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าไปสู่โหมด comfort zone ของผมนะครับ ก็คือการแชร์ความรู้ในการเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ทุกท่านเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนอันดับแรก สิ่งที่เราต้องทำเราไม่ต้องอายใครไม่ต้องเขินใคร คือเราจำเป็นต้องพูดได้เลยว่าครั้งนี้พรรคเพื่อไทยเข้าไป เราจะวางรากฐานสู่การเป็นประเทศรายได้สูงให้ได้ครับ ทีนี้เรื่องนี้ใครก็พูดได้นะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือทำยังไง เราต้องทำเศรษฐกิจมูลค่าสูงให้เกิดขึ้นให้ได้มีหลายวิธีครับ ผมขอหน้าต่อไปนะครับ ผมขอตั้งต้นจากก้อนที่ทุกคนอาจจะไม่อยากฟังก็คือ GDP นะครับ ทำไมผมถึงตั้งต้นจาก GDP การทำให้ประเทศเคลื่อนไปข้างหน้าได้จำเป็นต้องเทียบกับประเทศทั่วโลกครับ นั่นคือทำไมต้อง GDP แต่อย่างที่สอง GDP แปรผันตรงกับความสุขของคน กระเป๋าเงิน สามารถเพิ่มขึ้นได้ถ้า GDP สูงขึ้น ความสุขเพิ่มมากขึ้นดังนั้นผมตั้งต้นจากก้อนนี้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรก ก็คือการอัปเกรด Engine ที่มีอยู่ การเกษตรเพื่อไทยไม่เคยทิ้งถึงแม้ทำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรต้องมาอันดับหนึ่งครับ เราอัปเกรด Engine ที่มีอยู่พูดง่ายๆก็คือเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมการผลิตและภาคบริการ3อย่างนี้คือเสาค้ำ GDP ของประเทศไทย ทีนี้ มันจะดีขึ้นได้ยังไง สิ่งที่ต้องทำคือการเพิ่ม productivity ขึ้นมาวิธีเพิ่มมี2อย่าง 1. เพิ่มจำนวนคนซึ่งเป็นไปไม่ได้ฮะ เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะฮะ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะรอดคือการเพิ่มทรายและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในทุกอุตสาหกรรมในทุกรูปแบบครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร ข้าวอ้อยมันยาง การที่เรามีพันธุ์ชั้นดี การที่เราสามารถใช้ไบโอเทคเข้ามาได้อย่างกลมกลืนบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวประเทศไทย นักวิจัยเก่งๆเยอะครับ ทั้งสวทช. ทั้งนักวิจัยในรั้วมหาวิทยาลัยทุกคนพร้อมที่จะช่วยและสามารถช่วยได้ทันทีนะครับและสามารถเริ่มได้เลยเมื่อพรรคเพื่อไทยเข้าเป็นรัฐบาลครับ การปรับพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศ การปรับดินให้เหมาะกับประเทศไทย การปรับ สูตรของเรื่องของยาง หลายอย่างนี้เราสามารถที่จะทำได้เพื่อเพิ่ม productivity เพิ่มเงินในกระเป๋าของแต่ละท่าน สิ่งที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาหาร ที่มีความเฉพาะเจาะจงในเรื่องเกี่ยวกับส่วนผสมต่างๆเปลี่ยนการเกษตรเป็นอาหารขั้นสูง และสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำก็คือเรื่องของโคเชน การส่งเสริมโลจิสติกจากข้างบนลงมาข้างล่าง ต้องมีห้องพัก ที่ทำความเย็นได้และตรงนี้เป็นการเพิ่ม productivity อย่างทวีคูณครับ การเชื่อมโยงสภาพภูมิอากาศด้วย AI การนำ Architect มาใช้ เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรอย่างลงตัวและเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่สร้างสตาร์ทอัพสร้างงานที่มีสร้างรายได้และไปได้ทั่วโลกครับ ภาคอุตสาหกรรมผมยกตัวอย่างนิดนึง เราพูดถึงเกี่ยวกับ AI Infrastructure แน่นอน Data Center จะต้องเข้ามา เดี๋ยวผมจะพูดถึงในอีกสไลด์หนึ่ง แต่สิ่งที่อยากพูดถึงคือจุดเด่นของประเทศไทย ทุกคนครับ อะไรคือจุดเด่นของประเทศไทย เราอยู่ตรงกลาง Southeast Asia ลองนึกภาพแผนที่นะฮะ ซ้ายมือคืออินเดียคนมหาศาล ข้างล่างอินโดนีเซียคนมหาศาลนะฮะ ข้างบนคือจีนคนมหาศาล ด้านขวาเรามีเวียดนามมีฟิลิปปินส์คนมหาศาล สิ่งที่ต้องทำคือ connectivity โรงงานโรงงานหนึ่งเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ supply chain นะครับในประเทศไทยอย่างเดียว เขาต้องการใช้ supply chain ของ Southeast Asia และจากประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่เราต้องทำคือการเป็น logistic hub อัปเกรดอุตสาหกรรมต่างๆ อัปเกรด machine ต่างๆ ให้เป็น Physical AI และผมมั่นใจว่าเพื่อไทยทำได้ครับ ผมเพิ่มต่อภาคบริการ ภาคบริการที่ดีเราต้องส่งเสริมการท่องเที่ยว 1. คนเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ประทับใจเรื่องสนามบิน สามารถเดินทางได้ เข้ามาอยู่ในโรงแรม มีความสุข มีความปลอดภัย เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และนี่คือสิ่งที่ต้องทำเพื่อเพิ่มจำนวนคน เพิ่มปริมาณการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เกิดขึ้น พร้อมกันนั้นสนับสนุนด้านกีฬาทุกรูปแบบ ดนตรีศิลปะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใน DNA ของคนไทยอยู่แล้วครับ เรื่องนโยบายพื้นฐานเพื่อประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ จะไม่เกิดขึ้นเลย หากเราไม่ล้างหนี้ทั้งระบบ ท่านหัวหน้าจุลพันธ์เมื่อสักครู่นี้ได้พูดแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นก็คือนโยบายแต่ละนโยบายที่จะมาใส่ในแต่ละกล่อง ซึ่งเรามีแล้วและรอเปิดตัวในเร็วนี้ครับ อย่างที่สองเราต้องสร้าง New Growth Engine ใหม่ขึ้นมา ส่วนนี้ถนัดมากครับ ในชีวิตผมทำแต่เรื่องนี้ครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าประเทศไทยเนี่ย บางคนมองว่าสิ่งล้ำๆคงอีก10ปี20ปี ไม่จริงครับ การนำการลงทุนดึงดูดเทคโนโลยีใหม่ๆ ดึงดูดวิทยาการใหม่ๆเข้ามาจาก FDI จากต่างประเทศเข้ามา ข้อแตกต่างที่เราต้องทำและต้องทำทันที คือการเตรียมคนรองรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ บวกกับการสร้าง Frontier Research Infrastructure ใครมีอะไรดีๆ เราเก็บเข้ามา เราเรียนรู้ และเราสามารถทำได้เลยในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องเกษตรมูลค่าสูง ทุกอย่างเราจะใส่มูลค่าสูงนะครับ เกษตรอุตสาหกรรมมูลค่าสูงและบริการมูลค่าสูง ผมยกตัวอย่างเรื่องสมุนไพรในเกษตรมูลค่าสูง ทำไมสมุนไพรไทยราคาไม่ดีเท่าโสมของต่างประเทศ อย่างเดียวเองครับ ไม่ได้มีงานวิจัยรองรับว่าตรงเนี้ยมีดีอะไรบ้าง ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเราทำตรงนี้อย่างลึกซึ้ง ขมิ้นชันของเราจะมีราคาเท่ากับโสมเกาหลีครับ เวชสำอาง อาหารทางการแพทย์ ผมขอต่อไปที่อุตสาหกรรมมูลค่าสูง ผมยกตัวอย่างเซมิคอนดักเตอร์ หลายคนพูดถึง แต่ถ้านึกภาพตามผม ประเทศไทยจะเป็น AI Infrastructure Hub สิ่งที่ต้องมีคือ Data Center เราคงยังไม่ไปแข่งกับบริษัทที่ทำ GPU หรือ CPU ทุกท่านเชื่อไหมครับ ใน Data Center เนี่ยมันมีชิปต่างๆ มากมาย แค่ชิปที่ทำ power consumption ชิปที่ทางการเดินทางด้วยแสง แค่นี้ตลาดก็อยู่ในประเทศไทย เราสามารถทำได้และเริ่มได้เลยในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ ผมเพิ่มเติมต่อไปอีก การให้ความสำคัญของเรื่อง Sustainable Development เป็นสิ่งที่ต้องทำและเป็นหน้าที่ของคนทั่วโลก ไม่มีทางทำได้นะครับ ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มเรื่อง Synthetic Biology ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ การทำปูนซีเมนต์ที่ low carbon และในขณะเดียวกันเมื่อร้าวสามารถรักษาตัวเองได้จากแบคทีเรียที่เราใส่ไปข้างใน สิ่งนี้เองจะทำให้เราปลดล็อกจากเรื่องของ SDG Goal และผมจะพยายามอย่างเต็มความสามารถให้เราสามารถบรรลุเรื่องนี้ได้ Net Zero ก่อนปี 2050 ครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องบริการมูลค่าสูง Wellness Economy ทำ Wellness ให้เป็น Science Based เพิ่ม Value ขึ้นมามหาศาล Medical Tourism Telemedicine ขาย Service ทางการแพทย์ให้กับต่างประเทศ การเป็น center เรื่อง Clinical Trial Hub เราจะนำวิวัฒนาการที่ดีที่สุดของการรักษาทั่วโลกเข้ามาอยู่ในเมืองไทย และนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยควรจะได้ครับ การเป็น IPO Hub ทำให้บริษัทต่างชาติเข้ามา IPO ในประเทศไทย สิ่งที่ต้องทำก็คือความเข้มแข็งทางไซเบอร์ และความเชื่อมั่นของแต่ละบริษัท เป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อไป หน้าต่อไปนะฮะ ตอนนี้เราเห็นภาพ GDP แล้ว ว่าวันนี้ถ้าเราอัปเกรด Engine ขึ้นมาโดยไม่ทิ้งพี่น้องเกษตรกร เราเพิ่ม value ตรงนี้ให้สูงขึ้น เราเพิ่ม new growth engine ใหม่ขึ้นมา ตอนนี้ GDP เราโตแล้วนะครับแต่วงกลม ยังเช็คอยู่ สิ่งที่เราต้องทำคือบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลมี2เรื่องหลักๆเองครับ เรื่องที่1ก็คือเรื่องความเชื่อมั่นและเรื่องที่2คือการสร้างคน บทบาทภาครัฐ หน้าที่ต้องเป็นยังไงเพื่อรองรับเศรษฐกิจมูลค่าสูงนะฮะ บทบาทภาครัฐที่รองรับเศรษฐกิจมูลค่าสูง 1. ความปลอดภัยความมั่นคง ความมั่นคงมีทั้ง physical และทางไซเบอร์ ความมั่นคงทางการเมือง และที่สำคัญคือความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อม ข้อที่2ยังคงเป็นเรื่องความเชื่อมั่น Rules of Law การทำสงครามกับคอร์รัปชันทุกรูปแบบต้องเกิดขึ้น มี2วิธีนะครับในการจัดการกับคอร์รัปชัน อย่างแรก สิ่งที่เราต้องทำก็คือการใช้รัฐบาลดิจิทัลถ้าเพื่อไทยกลับมาทำได้เลยครับ อย่างที่2การสร้างวัฒนธรรมต่อต้านคอร์รัปชัน เรื่องคอร์รัปชันไม่ใช่ว่ากระทรวงใดกระทรวงหนึ่งทำได้ บริษัทใดบริษัทหนึ่งจะทำได้แต่ต้องเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ การ Lean Operation ภาครัฐ เพื่อลดรายจ่ายภาครัฐ การทำ One Stop Service ให้คนตัวเล็กๆสามารถใช้ Service ภาครัฐได้เป็นสิ่งที่เราต้องทำการส่งเสริมเอกชนให้มาทำ Law Tech เอกชนมีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือประเทศไทยในเรื่องกฎหมายได้ครับ สุดท้ายเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ทุกท่านครับความแตกต่าง ของการที่ให้คนอื่นมาลงทุน หลักสำคัญคือเราต้องเตรียมคนให้พร้อมในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีครั้งยิ่งใหญ่นี้ให้ได้การศึกษาจะเป็นยังไงถ้าวันนี้เราเอาเศรษฐกิจมูลค่าสูงเป็นตัวตั้ง มหาวิทยาลัยต้องปรับตัวไปยังไง มัธยมต้องปรับตัวไปยังไง คนสูงอายุต้อง up reskill ยังไง คนที่ทำในอุตสาหกรรมอาชีวะต้องปรับตัวยังไง สิ่งนี้ชัดเจนครับ ในเมื่อเรากำหนดเป้าหมายอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจมูลค่าสูงทุกอย่างต้องทำงานอย่างเป็นระบบ แล้วเราสามารถที่จะปรับทุกหลักสูตรทุกคนในประเทศไทยรู้ว่าวันนี้ประเทศไทยจะไปทางไหนจะไปทิศทางไหนทุกคนสามารถกลับไปทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ เริ่มเลยเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลครับ การทำสาธารณสุขมูลค่าสูง การทำสาธารณสุขเพื่อรองรับคนที่จะเข้ามาในเศรษฐกิจมูลค่าสูง สวัสดิการ โครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งแวดล้อม สุดท้ายเราจะเห็นภาพหนึ่ง ของประเทศไทย ที่เรามี GDP เราขยายตัวอัปเกรดขึ้นมา เรามี New Growth Engine และมีภาครัฐโอบอุ้มให้วงกลมนี้สามารถไปข้างหน้าได้ และเราเริ่มได้ทันทีในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ คนไทยทุกคน ต้องได้รับโอกาสในการเติบโตที่เท่ากัน ไม่ว่าวันนี้ เขาจะเกิดที่ไหนในผืนแผ่นดินไทย เขาเป็นคนไทยต้องได้รับโอกาสที่เท่ากันครับ มีคำพูดหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเสมอมา อีก4 ปีข้างหน้า จะเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง และปฏิรูปทุกรูปแบบ เพื่อนำประเทศไทยให้หลุดพ้นจากวิกฤต และวางรากฐานสำหรับอนาคตของลูกหลานของเรา ผมจะไม่ยอมทำหน้าที่เป็นเพียงผู้นำทางกฎหมายเท่านั้น แต่ผมจะขอเป็นผู้นำที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง มาสู่ประเทศไทยเพื่อประเทศไทยที่ดีขึ้น กล่าวโดยนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2544 และเขาทำได้ในอีก 4 ปีต่อมาประเทศไทยเปลี่ยนแปลงและเป็นประเทศที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรียืนอยู่บนเวทีโลกครับ สิ่งที่เราทำไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่เราทำเพื่อเปลี่ยนแปลงและหัวใจคือประชาชน ทุกคนครับ การเดินทางพวกเราในครั้งนี้ คงไม่ใช่แค่การเดินทางของพรรคเพื่อไทยละ แต่เป็นการเดินทางเพื่อให้พวกเราได้กลับมา เพื่อช่วยกันสร้างประเทศไทยของเราขึ้นมาใหม่อีกครั้ง วันนี้ทุกคน จากพรรคไทยรักไทย จากพรรคที่อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมทุกคนกลับมาที่บ้านของพวกเรา บวกกับคนรุ่นใหม่ ของพรรคเพื่อไทย เรากลับมารวมกัน ผมมั่นใจมากว่าเราทำได้ เริ่มจากวันนี้เวลานี้วินาทีนี้ยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ ถ้าเพื่อไทยทำได้ ประเทศไทยทำได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ